สวัสดีค่ะ มาเบิงสวนยามแล้งพี่น้อง บ่ได้ถ่ายมาสิเป็นเดือนนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ลงมาตัดกล้วย <coughs> ได้กล้วยไปห้าเครือ ก็เลยเอาไปอั่น ฝากขายอยู่หน้าบ้าน มีน้องๆเข้ามาอุดหนุน กล้วยหวานหวานเด้พี่น้อง มัน มัน มันยามแล้งเนาะ มันก็จะแบบ มันก็จะหวานอะ หลานชายเอาน้ำออกจากไร่นา แล้วก็เอาใส่คันแทนา กำลังแตกยอด อันนี้ต้นพะยุงนะคะ เขียวเลย เพราะว่าก่อนเบิดฝนไปหน่อยเอาปุ๋ยหว่าน แล้วบัดนี้ฝนก็บ่ทันได้มาแรงอะนะคะ บัดนี้พอมีน้ำใส่แล้ว โอ๊ย แตกดีว่าซั้นพี่น้องเอ้ย เห็นบ่คะ ในกล่องมันอาจจะบ่เห็นชัดเนาะ เนี่ยแถวนี้หลานชายเอาน้ำสูบน้ำขึ้นจากไร่นา เพราะว่ามัน เขาเรามัน นามันบ่เสมอกัน เราก็เลยสูบออก หญ้าขึ้นติบัดนี้ เดี๋ยวสิให้คุณตามันตัดไปให้งัว แต่ว่าทางลุ่มพู้นสิแห้งเด้พี่น้อง เพราะว่าคันแทมันสิสูงฝั่งนั่นเนาะ น้องชายก็เลยว่าเจ้าคือบ่ไปหดยายว่าซั้น หดมันสิเป็นท่าหดอยู่บ่ล่ะพี่น้อง มันเพราะว่าต้นไม้มันใหญ่แล้วเนาะ คือบางต้นมันก็จะผลิใบคือจั่งจั่งต้นสักเนี่ย ต้นสักนี่แม่นเราหดมันก็บ่ขึ้นเดะพี่น้อง มันจะเป็นหน้า หน้า หน้าใบมันร่วงเนาะ มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ หน้าฝนมันก็แตกดี เนี่ย มันก็จะใบมันก็จะน้อยพี่น้องเอ้ย จะเป็นแห้งๆ แต่ว่าอันนี้หน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งมันก็จะใบมันก็จะร่วง แต่ถ้าเราบ่ปลูกต้นไม้นี่ โอ้ย แฮ่งสิคักกว่านี้เด้พี่น้อง แฮ่งสิแห้งแรงอะนะ เพราะว่าดินก็บ่แม่นว่าสิดีแรงปานใดเด้พี่น้องนี่ ยามฝนก็สิเป็นแบบ ก็สิเป็นอัน เละๆน่ะนะ ยามแห้งนี่ก็แข็งขนาดได้ดิน พอถูกน้ำก็เป็นเละๆ ก็เลยว่าดินมันบ่ค่อยดีปานใด เราก็ปรุงดินเอา เนี่ยเห็นบ่ ถ้ามันว่าดินเขาเจ้าอัน อัน อมน้ำมันก็จะนั่น อันนี้ดินเรามันเป็นดินคันแทนา ขุดขึ้นมา กล้วยก็พอได้กินอยู่ค่ะ แต่มันก็แห้ง บัดยามฝนผัดหึมเด้บัดนี้ <laughs> มันเป็นแบบขังน้ำอะนะพี่น้อง ดินมันจะเป็นยามฝนก็เป็นย่างไปก็ลมอะนะ อันนี้กล้วย อ่า เครือใหญ่อยู่ มันก็แห้งละพี่น้องอันตัวนั้นแห้ง อีกอาทิตย์หนึ่งสิลงมาเอา มันแห้งพี่น้อง ลางอันก็แห้งโพด เดี๋ยวสิปล่อยน้ำใส่ตัวนี้ เพราะว่ามันออกดอกแล้วมันมันแห้ง เบิ่งข้าวหลานชายมาหว่าน เกิดดีอยู่ค่ะ แต่ว่า แต่ว่าคล้ายๆกับว่าปรับนาบ่ทันได้เสมอกันน่ะนะ บัดนี้เวลาเราปล่อยน้ำลงหม้องใดมันโห้งมันก็จะบ่เกิด เบิ่งสิให้เบิ่งทางนี้ ทางนี้ไร่นาเสมอกันก็จะดีอยู่ อันนี้ฝั่งนี้ไร่นามันเสมอกันพี่น้องมันก็จะเขียวงามอยู่ เพราะว่าเพิ่งปรับนาได้ประมาณ อันเฮ็ดนาได้สามเทื่อสี่เทื่อเนาะพี่น้องเนาะก็ปรับไปเรื่อยๆ อันนี้ต้นไม้มันก็จะร่วงไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ต้นสักตะดิโตนแท้ น้ำยามยามฝนก็ใหญ่กว่าหมู่ ยามแล้งทรงสิบ่รอดซะบ่หรือหรือต้องเป็นแนวนี้บ่ เพราะว่าแล้งปีกายนี่เราเพิ่งปลูกเนาะเราก็รดน้ำก็ต้นน้อยๆอยู่ เบิ่งพี่น้องพะยูงเบิ่ง พะยูงยามแล้งมันแตกเนาะ ใบร่วงอยู่มันก็แตกใหม่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ แสดงว่าหากเราลงยาวไปละ เนี่ยฝั่งนี่เป็นกังวลใจนำน้องชายเป็นกังวลใจนำว่า ยายข้อยย้านมันบ่รอดพะนะ เจ้าคือบ่ไปหดแหน่ เมื่อวานก็มาเลาะเบิ่งละเทื่อหนึ่ง ถ้าว่าสิหด แต่ว่าต้นนี้มันคือเป็นแห้งๆซั้น แต่ว่ามันก็เป็นตลอดอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตลอดอยู่ แต่มันก็แห้ง มันแห้งแต่ตอนนั้น ปลูกแต่ที่แรกอะเด้พี่น้อง แถวนี้มันจะเป็นแห้งๆแห้งๆ ไอ้กล้วยเครือนี่แม่น้อยว่าสิมาตัด อีกสองสามมื้อสิมาตัด เอาไปเมื่อวานนี่ห้าเครือก็มีน้องเขามาอุดหนุน ก็ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้กล้วย ตัดมัน ตัดเครือมันแก่ ลางอันก็สุกแล้วจั่งมาตัด เอาไว้คราวเดียวมื้อมื้อหนึ่งสองมื้อก็กิน แต่ว่าคันเราตัดแก่แก่เอาทิ้งไว้ จักสองสามมื้อสี่มื้อก็ได้นะ บ่ต้องฟ้าวกินแรง เนี่ยมันก็นั่นอยู่พี่น้องนะเห็นบ่ พุ่นน่ะนกก็หลายหลายเด้พี่น้อง นกนี่มาจอบกล้วยเด้ คันสุกบ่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 ลงมาบ่ทันนกนกมันฟัดจัดการเลยเด้ จักนกจักหนูล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เราก็คิดว่าเรือนเราล่ะวะ หม้องใดเป็นต้นไม้ อันถ่ายต้นไม้ ก็ย้านคนเบื่อว่าถ่ายแต่แนวเก่า มันก็มีคันแท้คันเดียวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถ่ายแล้วก็ขึ้นไปตัดผ้า ผู้ใดสนใจสิตัดผ้าเด้อพี่น้องเด้อคิวเริ่มสิว่างแน่ละ เอ้าต้นนี้เป็นอิหยังคือเป็นเหี่ยวๆ แต่ว่าคันคันเราเอาหญ้าข้างล่างออกเบิด ก็สิบ่มีหยังคลุมดินเดะเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเป็นแห้งไป คันบ่เกี่ยวก็คือจั่งว่ามี เนี่ยแถวนี้เอาน้ำหดมัน เอาน้ำหดมัน ก็เขียวดีอยู่ หรือสิหดเลยวะ เอาสปริงเกอร์เปิดทุกมื้อทุกมื้อไล่ลงไปเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาสปริงเกอร์หดไปเลย หดจนฮอดท้ายสวน เดี๋ยวสิเริ่มแต่มื้ออื่น มื้อนี้หดข้างบนก่อน อะบักถั่วแห่พี่น้อง ยามเป็นหลายนี่บ่มีไผมาเอาไปกิน ยามบ่มี โอ้ยอยากแท้เด้เนี่ยเอาไปกินกับเมี่ยง ดกดกเด้พี่น้อง ขอพันธุ์นำเขาเจ้ามาปลูก ตอนบ่มีก็อยากได้ ตอนมีก็บ่อยาก ไผอยากเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยมีหมากถั่วแห่ หมากถั่วแห่ที่กินกับเมี่ยงอะนะคะ นี่ต้นบักฮุ่งก็บ่ได้ซื้อเขาดอกค่ะ พี่น้อง ปลูกพอได้กิน ห้าต้นสิบต้นไป ต้นแค่ก็มีดอกแต่ว่า เริ่มสูงแล้วพี่น้อง สิเปิดน้ำใส่มันแห้ง นี่ล่ะค่ะอยู่กับหัวกับสวนนี่ล่ะค่ะยามมื้อเช้า สวยมากก็ไปเฮ็ดอย่างใหม่ มาตัดผ้าตัดแพรไปเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้พามาเบิ่งสวนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ